นายจ๋า มีถั่วมาขายให้นายจ๋าแม่ตามกลับบ้านแล้วนั่นนาย
เฮ้ยเฮ้ยเดินอยู่ในเกมแต่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดเลยวันนี้คอแห้งแดกน้ำเป็นหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกสตังค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยทีผมหลงทางเดินเข้าโรบินอ่ะบางอยู่ไหนผมจะซื้อโรตีอ่ะเอาเงินไทยไปเล่นเงินรูปีโอ้ยใครก็ได้ช่วยทีสาวๆผมไม่ยุ่งผมเป็นคนรักแฟงบุกเข้าสวนผักและขโมยฟักแฟงอ่ะอยู่บนสเล้งฟิลไว้กับมัดแตงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้มันคับแคง
เออบางบางบางซื้อถั่วได้ยี่สิบอร่อยแต่ยังไม่ครับโอ้ขายตังค์ให้สี่สิบ
เฮ้ยนี่เลยจะถุงเล็กไม่มีขายหรอกราคาแค่ยี่สิบนี่ถุงแค่แบบจุใจไปเลยนุ่มบุกสี่สิบ
ทางโอ้ขอถุงแยกนะบางแบบหยิบถั่วผสมเนื้อ
เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่บางมาไกลตั้งแต่ขึ้นบอกจะลงเรือ
ก็ได้มาแต่ขออร่อยไม่เค็มใหม่ขอเค็มเกลือ
นายเจ้าอย่ากวนตีนมาแต่อีนี่ฟาดด้วยซากกระเบือ
ซิงเราสปอร์ตและกูอยากตีนผีนี่กูมาแบบ bad boy เห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรมห้าดาวไว้น้องนับเงินขับรถชงเสาพังยับเยิงสาวสาวเรียกร้องให้ไปหาสักกึ่งเห็นสตีนไหมตัดกูจะเอาไปซักมึงไงเชี่ย
เฮ้ยผมเป็นผู้ชายขี้เกียจจำนอนตอนบ่ายอ่ะหลบภาษีถึงกูมีก็ไม่จ่ายอย่าฟิลโรนัลโดแต่ลูกบอลเขาจะขายตอนเป็นหนี้ก้อนโตแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
เอาปะเนี่ยมาปะเนี่ย
ไม่เมาไม่เมา
เอาเปล่า
ไม่เมาไม่เมา
ไอ้มีบ่ไอ้
ไม่มีไม่
ไอ้
ไม่
แม่ตามกลับบ้านแล้วนั่นนายจ๋า
เฮ้ยเดินอยู่ในเกมแต่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดเลยวันนี้คอแห้งแดงน้ำเป็นหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกสตังค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยที
ข้าสีเดินไปซื้อหน้าปากซอยมีตำรวจชุ่มเฮ้ยไม่ได้